ครั
ครับ
บพ่อครับ โอ้น้อยน้อยน้อยแม่เรียกให้น้อยมาด้วย
ครับสวัสดีครับ เอาไหนไหนไหนว่าไปรออยู่นู่น
น้อยบอกว่า อุ้ยไปรอยังไงล่ะครับก็ตรงนู้นมีด่านแล้วเขาจะตั้งแล้วครับ
ไหน
ตรงข้างหน้านู่นครับ
เนี่ย
ครับ ไม่ไหวเลยเนาะนอนตื่นสายๆเนาะพ่อเนาะ
อืม
ขี้เกียจกันไม่ทันกินเลย พ่อครับ
ครับ
น้อย พ่อ โอ้น้อยจะบอกกับพี่ๆพ่อๆและก็ เอฟ ซี ของน้อยยังไงนะครับ
บอกว่าไง
งวดเนี้ยล่างมีสามครับ สามครับ ล่างครับบุญไปตัวเดียวครับ บุญนะครับ บุญนะบุญนะพ่อไปตัวเดียวนะพ่อ
ครับ
งวดที่แล้วมันออก ออกออกอะไรเนาะออกออกเจ็ดเจ็ด
แปด แปดแปดเก้าห้า
ไม่ใช่
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้า มันไปตัวเดียวครับ ข้างบนนะเดี๋ยวน้อยจะให้วันที่ ยี่สิบแปดได้ไหมครับข้างบนข้างล่างมีห้าครับ
ได้
ข้างล่างอุ้ยไม่ใช่น้อยพูดผิดครับขอโทษครับข้างบนนั่นนะครับน้อยควรจะมีห้านะครับ แต่ข้างล่าง สามเลยครับงวดนี้สามมาแน่นอนครับ น้อยน้อยจะบอกให้เลยไหมเนาะ น้อยจะบอกให้เลยไหมวันที่ยี่สิบแปดพร้อมกันนะพ่อเนาะ วันที่ยี่สิบแปดนะพ่อข้างล่าง น้อยให้สองตัว กันตัวหนึ่งเก่งตัวหนึ่งครับน้อยให้แน่นอนครับปีใหม่ครับพ่อพ่อแม่แม่จะได้มีเงินกินปีใหม่กันครับข้างล่างมีสามครับ
วันนี้ยังไม่ให้ใช่ไหมนี่
มีสามครับบุ้นบุ้นสแกมบุ้นไว้ก่อนล่างมีสามครับ อ๋อครับแม่ครับ เอฟ ซี ของน้อยทั้งหลายครับพ่อพ่อแม่แม่ครับน้อยขอสวัสดีครับพ่อพาน้อยไปไหนอีกแล้ว ไปไหนครับ
จะไปหาหลวงพ่อสมหวัง
อุ้ยแม่จะตายอยู่แล้วเอาแต่แม่ไปเอาแต่แม่ไปพ่อไปคนเดียวไม่ได้หรอกครับ
ได้ ไม่ต
ทำไมต้องเอาแม่ไปด้วย
ไม่ตายแล้ว
แม่จะตายแล้วทั้งหลังอะครับแม่
ต้องไปหาปู่ใหญ่กันต้องไปหาปู่ใหญ่กั้น
แม่ โอ ยครับ ก็แม่บอกกันเลยครับน้อยถึงไป พ่อพ่อแม่แม่ครับพี่พี่ลุงลุงป้าป้าและ เอฟ ซี ของน้อยครับข้างล่างมีสามครับ สามวงกลมไว้เลยครับ ล่างครับ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวน้อยให้ครับ น้อยจำเปิ้ลจำเปิ้ลไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อ สามเก้าแล้วตัวกันน่ะอะไรครับ
สามแปด
ไม่ใช่ เก้ากับ
หก
เก้าครับ
สามหก
ครับ สามเก้า ตัว เน้นไม่เน้นน้อยไม่บอกนะครับ เราระวังตัวกันนะครับ ระวังตัวกันครับ ตัวกันครับเก้ากับ เก้ากับเก้าเป็นตัวอะไรครับ
หก
ครับ พ่อทำไม่ดีนะงวดนี้นะครับ เดี๋ยวหนูไปหลวงพ่อแล้วก็ไปหาน้องเล็กหาพี่ตูนหาพี่คูณก่อนนะพ่อไปเยี่ยมมันมั่งไม่ได้ไปหาเลย
เดี๋ยวก็ต้องนี่ก็ต้องแวะไปด้วยไหมแวะวะ
ไม่ต้องแวะน้อยลงคนเดียวได้เดี๋ยวน้อยก็ตามพ่อกับแม่ไปครับ พ่อพ่อ พ่อครับ ระวังนะครับเก้าเก้ามันมีตัวกันนะครับ เก้ามีตัวกันครับสามอยู่ล่างสามนำหน้าครับ จะเป็นน้อยยังไม่รู้ยังบอกไม่ได้จะเป็นสามหนึ่งสามศูนย์สามหนึ่งสามสี่สามสามสาม ห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า น้อยยังไม่บอกครับน้อย น้อยบอก ให้สามอยู่หน้า สามครับงวดนี้ข้างล่างมีสามครับสามครับ ปีใหม่ครับน้อยจะได้กินอะไรมั่งเนาะได้กินนมไหมครับ
กินกินไข่เค
ครับ
เอฟ ซี ด้วย
ครับ อุ้ยแม่บอกจะซื้อให้ครับวันนั้นแม่ถูกหวยน้อยครับ แม่ถูกสองห้าตั้งสิบบาทนะครับห้าสองสองห้าสิบบาทครับ เดี๋ยวแม่ก็ไปซื้อให้น้อยกินแม่แทงทำไมเนาะพ่อเนาะ
อืม
ไปแทงได้ห้าเจ็ดต้องตัวละสามร้อยสี่ร้อยตัวละสองพันสามพันนะครับ โอ้ เดี๋ยวไปถึงตรงนั้น ให้หนูให้พ่อให้หนูลงหน่อยนะครับ
จอดเลยไหม
หนู จอด ไม่ต้องจอดก็ได้ครับช้าๆเดี๋ยวหนูก็กระโดดลงหนูจะไป ไหว้หลวงพ่อครับจะไปล้างบาตรให้หลวงพ่อก่อน เพราะระยะนี้หนูไปอยู่บ้านแม่บ้านพ่อครับ น้อยไม่ค่อยได้มาหาเลยครับ น้อยสงสารหลวงตาเหมือนกันเนี่ยหนาวหนาวอย่างเงี้ยมีใครซักจีวรให้หลวงตาหรือเปล่าก็ไม่รู้น้อยสงสารครับน้องเล็กก็ เป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้เพราะ เพราะ ไอ้ต้นน่ะมันขี้เกียจขี้เกียจแต่คูณน่ะดีครับ คูณพี่คูณเขายังช่วยมั่งครับแต่ต้นใช้ไม่ได้
เอามันมีคนอยู่เขาช่วยอยู่มาตอนนี้
ขี้เกียจ โอ้ยมันก็น้อยไปอยู่กับพ่อกับแม่แล้วมันก็ต้องช่วยถ้าไม่ช่วยหลวงตาเอาไม้ตะพุดตีครับแล้วไม่ให้กินนม กินอะไรครับถ้าไม่มีใครมาเลี้ยงมันก็อดครับน้อยต้องเรียกมาบ้านพ่อบ้านแม่ครับ เรียกมาก็ยาก พี่ๆทางนี้ก็ห่วงกินครับ
ห่วงเลยมีใครห่วงเหรอ
น้อย น้อยบอกว่าไม่ต้องห่วงละครับ แบ่งแบ่งกันกินเนาะพี่แก้วพี่เงินพี่ทองเนาะแบ่งกันกินครับพ่อแม่ก็เลี้ยงทุกวันแล้วครับ น้อยยังไม่ห่วงเขากินเลยนะครับ อุ้ยมีใคร เดี๋ยววันนั้นถ้าพ่อกับแม่เลี้ยงไก่ เอฟ ซี น้อยก็จะเรียกน้องๆมาด้วยนะครับพี่ๆด้วยครับ
ครับ
อุ้ยน้อยไปก่อนนะออกล่วงหน้าไปก่อนพ่อขับรถดีๆนะครับ
ครับ
ใจเย็นๆครับ พ่อขับช้าๆระวังนะครับข้างหน้ามีด่านแล้วกำลังจะตั้งเลยครับ อู้ยทหารมันไปไหนกันมาไปยิงกันปัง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 เนาะ
เออไปที่หวานนี่แหละที่เราไปหวาน
โอ้ เมื่อวานนี้พ่อไปยังไกลวันนี้ก็ไปยังไกลอีกพ่อระวังนะครับหวยน้อยมีสามนำหน้าครับ
ครับให้บอกตรงๆเลยไม่ต้องมา
อู้ อู้ยังบอกไม่ได้วันนี้เพิ่งวันที่เท่าไหร่ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ดิ
โอ้เดี๋ยวอีกแค่ไปหาไปหาเขาก่อนครับ เดี๋ยวน้อยน้อยบอกไม่ได้เดี๋ยวเขาจะว่า
ครับครับ
น้อย น้อยน้อยน้อยออกหน้าเขาครับเขาอยู่สูงกว่าน้อยนะครับเขาสั่งให้น้อยตายน้อยก็ต้องตายครับเขาสั่งให้น้อย ไม่ให้มาให้หวยเขาก็ให้ไม่ได้ครับไม่ให้มาหาพ่อหาแม่ก็มาไม่ได้ครับ น้อยต้องเคารพเขาครับเขาใหญ่ครับ มีแต่คนเคารพเขาครับน้อยไปก่อนนะพ่อนะ
ครับครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวน้อยไปรอข้างหน้าครับสามอยู่หน้านะพ่อนะ
ครับ
สาม สาม อุ้ยระวังพ่อระวังสามเจ็ดไว้มั่งนะพ่อนะหนูบอกแค่นี้ สามเจ็ดสามแปดสามเก้าแค่เนี้ยสามตัวเนี่ยพ่อ แต่น้อยว่ามันมาแรงคือสามเก้านะพ่อ
ครับ
สามเก้าครับสามเก้ากับ เก้ากับอะไรตัวเดียวกันไหมครับ ข้างบนระวังนะครับมันไปตัวเดียวครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวหนู
ครับ ครับสวัสดีครับ
ไปรอหลวงหาหลวงตาก่อนครับไปรอขึ้นตรงนู้นครับด่านเขากำลังจะนั่นแล้วครับสวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ครับ